กันหน่อยหรือเปล่า
ฉันช่วยได้นะ
ไม่ต้อง พวกเรามาเริ่มฝึกร้องกันก่อนนะ เสี่ยวเวย หนูร้องก่อน
นอกศาลาริมทาง ริมถนนสายเก่า หญ้าสีเขียวและท้องฟ้า
นอกศาลา
มีน่า ซูเนียนชินถึงรักเธอมากขนาดนี้
ริม
อิจฉาคนที่ร้องเพลงเพราะจังเลย
หยุดก่อน
ถนนสายเก่า
หยุดก่อนนะหยุดก่อน เอาแบบนี้แล้วกัน พวกหนูร้องให้ครูฟังทีละคนนะ หนูก่อนเลย
นอกศาลาริมทาง
ไม่เลวไม่เลว พัฒนาขึ้นนะ
ริมถนนสายเก่า
ไม่เลวเลย
หญ้าสีเขียวและทองฟ้า
เสี่ยวเจีย ต้องร้องเพลงให้ตรงคีย์รู้ไหม ซ้อมเยอะๆ โอเค เด็กดี
ครับ
พระอาทิตย์ตกนอกภูเขา เออ เอออืม ตรงนี้ตรงนี้
พัฒนาขึ้น
อืม
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQIYI。